Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. เย่สวัสดีที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็ครูบียังทำคลิปการสอนออนไลน์ผ่าน YouTube อยู่นะ ให้เรียนศึกษาคลิปนี้นะครับ แล้วก็จดในเรื่องของเนื้อหาและตัวอย่างไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ เก้า บทสุดท้ายของเทอมนี้นะครับ Weather and Special Days นะครับ ในหัวข้อที่มีชื่อว่านะครับ How is the weather today นะครับ How is the weather today ให้เรียนนะครับจดหัวข้อนี้ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ กด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดคำว่า How is the weather today นะครับสำหรับความหมายของมันล่ะแปลว่าอะไร ถ้าเจ้า how เนี่ยจะแปลว่าอย่างไรนะครับนะครับ is เนี่ยแปลว่าเป็นนะครับ weather นะครับ แปลว่าสภาพอากาศ ส่วน today แปลว่าวันนี้ เรารวมกันนะครับ เราจะแปลว่า สภาพอากาศในวันนี้นะครับ เป็นอย่างไร นั่นเองนะครับ วันนี้จะเรียนเรื่องของการถามว่าสภาพอากาศในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดอันนี้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ในท้ายคลิปนะครับ เราจะมีใบงานออนไลน์นะครับ ใบงานออนไลน์ทำผ่าน Live Worksheet นะ วันนี้มีการบ้านนะ โอเค เราไปดูกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ sunny แปลว่ามีแดดออก hot นะครับ แปลว่าอากาศร้อนนะครับ windy แปลว่ามีลมแรงนะครับ cool นะครับ อากาศเย็น อากาศเย็นสบายๆนะครับ cold cold นะครับ แปลว่าอากาศหนาว ทนแทบไม่ได้แล้ว snowy แปลว่ามีหิมะตกนะครับ cloudy แปลว่ามีเมฆมาก warm นะครับ แปลว่าอากาศอบอุ่น rainy แปลว่ามีฝนตก นี่คือคำทั้งเก้าคำที่เราเรียนไปจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ไม่ต้องจดเนาะ จดไปแล้วเนาะ ทีนี้เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยมีนะครับ มีชื่อเรื่องว่า How is the weather today สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ โอเคสำหรับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ให้เรียนเตรียมจดลงไปนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับถามผู้ชายคนนี้ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เลยถามว่า How is the weather today นะครับผู้หญิงถามว่าสภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นอย่างไร ผู้ชายคนนี้บอกว่า is look at the picture เนาะ โอ้โห ร้อนมาก ร้อนประหลอดแตกเลย แล้วบอกว่า it's hot it's hot นะครับ ก็คือมันทำไมครับนักเรียน มันร้อนนั่นเองนักเรียนสังเกตเนาะคำถามเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ตายตัวนะครับ ส่วนคำตอบนักเรียนลองดูเนาะ เขาเปลี่ยนเขาตอบว่า it's ที่แปลว่ามันนะครับ มันมีอากาศเป็นยังไงล่ะ hot นะครับ อืม ลองสังเกตนะ ให้เรียนจดตัวอย่างนี้นะครับ กด pause ที่คลิปวิดีโอ แล้วก็ลอกตัวอย่างที่ครูบีไฮไลท์ที่เป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะเนี่ย what uh, how is the weather today? It's hot นะครับ ก็เหมือนเป็น A เนี่ยคุยกับ B นะครับ เนาะ โอเค ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็ลอกลงไปเลยนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ เตรียมจดลงไปนะ ตัวอย่างที่สองนะครับ ดูคำถาม A ถามว่า How is the weather today? เหมือนเดิมเนาะ สภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้นักเรียน look at the picture ครับ ฝนตกเลย ผู้ชายคนนี้ได้ตอบว่า อืม it's rainy. It's rainy. Anyone listen and repeat after me. How is the weather today? It's rainy. อ่า เก่งมากครับ เห็นไหมครับว่านักเรียนเราเปลี่ยนแค่ตรงตรงคำตอบใช่ไหมว่าสภาพอากาศปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในประเทศไทยของเราตอนนี้นะครับ <laughs> ก็ is อะไรครับ is hot นั่นเองเนาะร้อนมากๆเลยนะครับ อ่ะ ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็ลอกลงไปเลยนะครับ How is the weather today? Is rainy นะครับ คราวนี้นะครับหลังจากเราเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเป็นการสรุปแล้วนะครับ อันนี้หน้าสรุปนะครับ ก็ตอนลอกนะก็ลอกไปเลยการพูดที่เป็นภาษาไทยแบบนี้ด้วยนะ การพูดถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องนี้นะครับ เรื่องของ question หรือคำถามนะครับคำถาม ตอนถามเนี่ยถามว่า how is the weather today นะครับ อันนี้คือคำถาม ส่วนการตอบนะครับ เราตอบยังไงนะครับ ตอนตอบ วิธีการตอบก็ง่ายดายมากๆเลย ก็คือ answer เนาะ ก็จะขึ้นต้นด้วย it's นะครับ แล้วก็ตามด้วยสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นเอ่อ it's sunny นะครับ มีแดดจ้า มีแดด มีอากาศปลอดโปร่ง it's cloudy เป็นไงครับ มีเมฆมาก it's อะไรเดีย snowy นะครับ มีหิมะตก อะไรพวกนั้นนะครับ โอเคเนาะ ให้เรียนนะครับ ก็ลอกนะครับ นี่นะ ลอกหน้าสรุปที่ครูไฮไลท์อ่าไม่ใช่สิ ที่ครูเขียนกรอบไว้เนี่ยนะครับ จดตรงนี้นะครับที่ครูเขียนกรอบสีน้ำเงินนะครับ ทั้งในกรอบนี้นะ พูดถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ โดยมีคำถามว่า how is the weather today แล้วก็การตอบก็เป็น is ตามด้วยสภาพอากาศ โอเคครับ ก็ใครจดไม่เสร็จให้เล่นกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็ลอกลงไปเลยนะครับ มาดูต่อ ทีนี้นะครับจะเป็นงานชิ้นที่ เก้า ของเรานะครับ ชิ้นที่ เก้า แล้วนะครับ ทีนี้นี่ดูนะ ใบงานนี้นะครับครูบีจะส่งลิงก์อันนี้ไปทั้งใน Google Classroom และไปทั้งใน ไลน์ นะครับ ส่งคลิปเสร็จก็จะมีลิงก์ใบงานต่อเลย หรือใน Google Classroom นะครับนักเรียนสามารถส่งงานนี้ใน Google Classroom ได้ หรือสามารถส่งงานนี้ในที่ไหนได้ครับ ในในไหนได้อีก ใน ไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวครูสมมติว่าครูส่งลิงก์ให้นักเรียนนะครับ อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ครูก๊อปลิงก์มาละ สมมติว่าครูส่งลิงก์ให้นักเรียนนะครับ อ่ะ อย่างนี้เลย พอครูส่งลิงก์ให้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาลิงก์แบบนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บนะครับ มันก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์อะไร ใช่แล้วครับ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ รออันนี้วิ่งให้เต็มก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เน็ตครูบีเกิดการช้านั่นเองครับ delay นะ แป๊บนึงนะ อ่ะ โอเค มาแล้ว ให้เรียนนะครับ พิมพ์ชื่อตรงนี้นะ พิมพ์ชื่อของตัวเองไปเลยนะครับ เช่นเด็กชาย A นะครับ นามสกุลอะไรอ่ะ บี ซี เนาะ เหมือนเดิม อะไรก็ว่าไปนะครับ <laughs> ชั้นปอะไรอ่ะ ปสามนะครับ ทับสองร้อยหรือเปล่า เออ ไม่ใช่ อ่ะ ปสามทับหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ เลขที่เท่าไหร่ ก็บอกไปแล้วเลขที่สามสิบเก้า อะไรประมาณนั้นนะครับ จากนั้นนะครับมาดูคำสั่งกันเขาบอกว่าให้นักเรียน complete นะครับ these sentences หรือ this conversation โดยคำที่เติมเนี่ยอยู่ด้านล่างนะ คำที่เติมอยู่ด้านล่างนะ ให้นักเรียนนะครับนำคำในกรอบด้านล่างตรงนี้นะ ดึงเข้าไปใส่ใน conversation ต่างๆนะครับ มาดูข้อแรกกันเขาบอกว่า how is the weather today ดูจากรูปภาพแล้วนะครับ มันเกี่ยวกับ sunny ฉะนั้นเราเอาคำว่า sunny อยู่ไหนเอ่ย sunny นี่อันนี้ ดึงคำว่า sunny นะครับ ไปใส่ไว้ใน นี่เลยครับ ช่องว่างตรงนี้เลยเห็นไหม How is the weather today? It's sunny. ต่อมานะครับ How is the weather today? ดูจากภาพแล้วนะครับนักเรียนดูสิ เอ๊ะ มันฝนตก เอ๊ะ อันไหนนะที่เป็นฝนตก ภาพไหนเนี่ย ภาพนี้ใช่ไหมครับ เป็นฝนตก ดูจากภาพเป็นฝนตก คำไหนกัน windy cloudy snowy หรือ rainy ใช่เลยครับ rainy นั่นเองก็ดึง rainy เนี่ย ไปใส่ไว้ตรงช่องว่างตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ โอ้หลุดหลุดหลุด นี่ โอ้ยโอ้ยอ่ะ นี่ พอมันอยู่ปุ๊บ มันจะอยู่กึกเลยนะครับ ต่อมา how is the weather today นะครับ ดูจากรูปภาพมันเป็นลมพัดปิ้ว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 ก็จะเป็น is windy นะครับ ครูช่วยไปแล้ว สาม ข้ออีก สอง ข้อทำเองนะ หลังจากที่เรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนให้มากดคำว่า finish นะครับ พอเรียนกด finish เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่า check my answer แบบนี้เลย กดปุ๊บก็จะมีคะแนนขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรียนแคปรูปให้เห็นทั้งคะแนนนะครับ เห็นทั้งข้อที่นักเรียนตอบ มีชื่อของนักเรียนเลขที่ของนักเรียนนะครับ กดแคปไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถส่งไปได้ในไหนบ้าง วิธีการอาจจะส่งไปใน Google Classroom นะครับ หรือนักเรียนสามารถส่งไปในอัลบั้มของรายกลุ่มเราก็ได้นะครับ ก็ไปที่กลุ่มของ ป สามทับหนึ่งหรือสามทับสองอะไรก็ได้ เข้าไปที่อัลบั้มนะครับ จากนั้นกดไปที่อัลบั้ม เลือกนะครับที่เป็นส่งงานวิชาภาษาอังกฤษครูบีนะครับ ส่งงานวิชาภาษาอังกฤษครูบี จากนั้นกดคำว่าเพิ่มเนาะ เพิ่มรูปภาพเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ เราก็เลือกรูปภาพของเรามา ตึ้ง กดต่อไป จากนั้นกดเลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้น กดคำว่าเพิ่ม ก็จะเป็นการโพสต์รูปลงไปในอัลบั้มแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนที่นี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมอย่าลืมมาทำใบงานชิ้นที่ เก้า นี้นะครับ That's all for today. Bye bye. See you again next time.